สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรมาแบ่งปันวิธีทำดอกกล้วยไม้แบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ ใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองค่ะ พี่พรทำแบบสลับสีนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ สิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ เอาเส้นสีม่วงออกมาค่ะ แล้วก็เส้นสีขาวประกบเส้นสีม่วงค่ะ เส้นสีม่วง ประกบเส้นสีขาวค่ะ เส้นสีขาวลอดกลางเส้นสีม่วงเส้นที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเอาสีม่วงเส้นที่สองเข้าไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการได้เลยค่ะ ก็พับตามความถนัดได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึงแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ ทำให้กระชับนะคะ ทำให้แน่นพี่พรจะตีเทปใสเพิ่มนะคะ เพื่อความแน่นหนา ลักษณะนี้ค่ะ นี่กลับด้านค่ะ ทีนี้จะทำเส้นสีม่วงก่อนนะคะ จับริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านขวาค่ะ หายปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องสีม่วงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ดึงค่ะ น้องจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำเส้นสีขาวค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หายปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย ลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้าช่องสีขาว แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงน้องจะออกมาเป็นสามเหลี่ยม ทำเส้นสีม่วงค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หายปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ แล้วก็สอดค่ะ ทีนี้เราจะทำเส้นสีขาวค่ะ จับเส้นสีม่วงมาค่ะ ทำเส้นสีขาวค่ะ จะวิ่งไปทางด้านขวาค่ะ หายปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ สอดกับเส้นสีขาวค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นสีม่วงค่ะ เราจะจับเส้นสีขาวลงมาค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หมุนริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ หมุนมาทางด้านซ้ายค่ะ แล้วก็หมุนมาข้างล่าง ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ ให้เป็นเหมือนกลวยคว่ำหน้าค่ะ เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าตรงกลางค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ หงายขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วสอดเข้าตรงกลางตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการดึงค่ะ จับดันกลีบลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็น้องจะมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นคว่ำมาค่ะ สอดเข้าใต้กลีบสีขาวค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ทำเส้นสีขาวค่ะจับสีม่วงมาค่ะ จับริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาค่ะหมุนขึ้นไปข้างบนค่ะหมุนมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนมาข้างล่าง ลักษณะนี้ค่ะจับปลายริบบิ้นหงายขึ้นข้างบนค่ะชี้ไปข้างบนแล้วก็สอดเข้าตรงกลางค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นค่ะสอดเข้าใต้กลีบสีม่วงค่ะ ทำเส้นสีม่วงค่ะจับสีขาวมาค่ะจับริบบิ้นไปทางด้านขวาหมุนขึ้นไปข้างบนค่ะหมุนมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนมาทางด้านล่าง เป็นลักษณะนี้แล้วก็จับปลายริบบิ้นขึ้นไปข้างบนลักษณะนี้แล้วก็สอดเข้าตรงกลาง เสร็จแล้วก็ดึงค่ะ เราก็จัดกลีบอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็ สอดเข้าใต้กลีบสีขาวค่ะจับริบบิ้นมาค่ะสอดใต้กลีบสีขาว ลักษณะนี้นะคะทีนี้ทำเส้นสีขาวจากริบบิ้นค่ะ หมุนค่ะ หมุนหมุน ให้มาลักษณะนี้ เสร็จแล้ว ปลายค่ะสอดเข้าตรงช่องกลาง จับดึงกลีบ เสร็จแล้วก็สอด ลักษณะนี้ค่ะทีนี้เรามาจัดกลีบกลีบตรงไหนที่เราไม่พอใจเราก็ดึงช่วงกลางนี้ขึ้นแล้วก็ดึง จับประคองนี้ไว้แล้วก็ดึงขึ้นข้างบนก็ดึงลักษณะนี้ค่ะ พอเราทำได้อย่างนี้แล้วทีนี้เราจะทำเส้นสีม่วง เราจะสอดเก็บย้อนเข้าไปค่ะตรงใต้กลีบตรงนี้ค่ะเราจะสอดเก็บย้อนเข้าไป ตรงใต้กลีบสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะแล้วน้องจะโผล่ขึ้นมาข้างหน้านะคะ เก็บย้อนขึ้นมาค่ะก็น้องจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะให้ปลายอยู่ตรงขอบพอดีนะคะ นี่ค่ะให้ปลายอยู่ในตรงขอบตรงนี้พอดีนะคะ นี้ทำเส้นสีขาวค่ะจับริบบิ้นค่ะสอดกับใต้กลีบสีม่วงตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ดึงดึงให้อยู่ตรงขอบตรงนี้พอดี ให้เท่ากับขอบตรงนี้พอดีนะคะ สอดย้อนขึ้นไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะทีนี้เราจะทำกลีบสีม่วงก่อนนะคะจับริบบิ้นค่ะมาค่ะ ทางด้านขวาค่ะ แล้วก็หันริบบิ้นมา บิดริบบิ้นมาลักษณะนี้นะคะจับมาค่ะแล้วก็ หันริบบิ้นมาลักษณะนี้แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบให้เป็นรูปกรวยคว่ำหน้าอย่างนี้ค่ะทีนี้เราจะสอดเข้าใต้กลีบสีขาวตรงนี้ น้องจะสอดเข้าตรงนี้นะคะทะลุออกมาข้างล่างแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ หมุนมาลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ทำการหมุนกลับด้านหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบค่ะจะเป็นกรวยคว่ำหน้าแล้วก็สอดไปข้างนอกค่ะข้างนอกกลีบสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วน้องก็จะโผล่มาอย่างนี้ค่ะแล้วก็ประคองกลีบออกไปข้างนอกกลีบสีขาว ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้ทำสีขาวค่ะจับริบบิ้นค่ะทำสีขาวแล้วก็จะสอดเข้าใต้กลีบสีม่วงแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาค่ะ หมุนริบบิ้นไปทางด้านหลังลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบลักษณะนี้ค่ะเสร็จแล้วก็สอดสอดข้างหลังกลีบสีม่วง ข้างหลังกลีบสีม่วงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วประคองกลีบออกไปข้างนอกค่ะ ทำสีม่วงค่ะจับริบบิ้นค่ะ อันนี้สอดตรงนี้นะคะใต้กลีบสีขาวจับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะหมุนไปทางด้านหลังหนึ่งรอบลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบแล้วก็สอดใต้กลีบสีขาว ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วประคองกลีบออกไปข้างนอกกลีบสีขาวค่ะ ทำสีขาวค่ะสอดเข้าใต้กลีบสีม่วงตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาค่ะหมุนไปทางด้านหลังหนึ่งรอบแล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็สอดเข้าใต้กลีบสีม่วงตรงนี้นะคะ ทีนี้เราประคองกลีบสีขาวออกไปข้างนอกค่ะ ข้างนอกสีม่วงนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดกลีบค่ะ จัดกลีบเราจะกดตัวนี้ลงจัดกลีบ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราพึงพอใจแล้วเราตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะถ้าไม่ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะพี่พรจะตกแต่งด้วย ลูกปัด ขนาดสี่มิลค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกกล้วยไม้นะคะถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ